ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาที่ทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้ร่วมกับชุมชนโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครดำเนินการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลด้วยการสร้างเขื่อนไม้ไผ่ชะลอคลื่นเป็นการใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านมาใช้ในการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งซึ่งที่ผ่านมาวิธีดังกล่าวประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจและช่วยให้การแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งได้ผลอย่างเป็นรูปธรรม ปัจจุบันชุมชนโคกขามได้ผืนดินงอกใหม่จากการสะสมของตะกอนดินหลังเขื่อนไม้ไผ่มากกว่า สองร้อย เมตรใช้เป็นพื้นที่ปลูกป่าชายเลนที่สามารถยืนต้นเติบโตได้ดีสัตว์น้ำเพิ่มจำนวนมากขึ้นระบบนิเวศป่าชายเลนและชายฝั่งมีความสมบูรณ์มากกว่าอดีตอย่างเห็นได้ชัด
สภาพปัญหาของชายฝั่งที่นี่ ยี่สิบ กว่าปีเกือบ สามสิบ ปีผ่านมาเนี่ยปัญหาเรื่องการกัดเซาะชายฝั่งเนี่ยรุนแรงมาก ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มันคงเป็นปัญหาแน่ ก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการเรื่องของการพูดคุย มันก็ทำให้เกิดมีแนวร่วม มีเครือข่ายที่จะร่วมทำงาน ก็มาคิดกันว่าไม้ไผ่เนี่ยซึ่งเป็นวัสดุที่หาง่าย เราก็พบว่าวัสดุทรงกลมไม่ว่าจะเป็นไม้ลวกไม้ไผ่เนี่ยมันสามารถลดแรงและชะลอคลื่นได้
ความร่วมมือของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกับชุมชนโคกขามจึงนับเป็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งในการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งซึ่งส่งผลให้ชุมชนโคกขามได้กลายเป็นต้นแบบให้ชุมชนชายฝั่งในอีกหลายๆพื้นที่นำไปปฏิบัติตาม